สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมต้อมนิสสันบางจากอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเทียบระหว่าง Almera รุ่น V กับ Almera รุ่น VL ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้ มีอะไรแตกต่างกันบ้าง วันนี้ ผมจะพาไปดูครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับผมสำหรับ รุ่นนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ก็จะเป็นรุ่น 1.0V ราคา 599,000 บาทนะครับ และ รุ่นที่อยู่ด้านหลังสีเทา คือรุ่น 1.0 VL ราคา 639,000 บาทนะครับทั้งสองรุ่นนี้ ค่าตัวก็จะห่างกันอยู่ที่ 40,000 บาทถ้วนนะครับผม สำหรับออปชันที่แตกต่างกันเดี๋ยวเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับจุดแรกที่เราเห็นเลยคือ ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกของรุ่น V ก็จะไม่มีมาให้นะครับ ส่วนในรุ่นของตัว VL เดี๋ยวเราเดินไปดูนะครับ ตัวรุ่น VL ก็จะให้ไฟตัดหมอกมาให้จากโรงงานเลยนะครับเป็น LED อย่างแรกนะครับผมที่แตกต่างกันอย่างที่สองเรามาดูกัน รุ่น V เราจะเห็นกระจังหน้านะครับชิ้นนี้นะครับ จะเป็นโครเมียมนะครับ แต่ ตัว VL เป็นแบบ โครเมียมรมดำนะครับ จะประมาณนี้ ที่เราเห็น ไฟตรงนี้นะครับผม จะไม่ใช่ไฟหรี่นะครับเป็นไฟ Daytime Running Light นะครับซึ่งทาง โชว์รูมเรา ทำให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ลูกค้าเลือก ออกรถที่เรา ไฟ Daytime Running Light ถ้าเราไม่เปิดหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นไฟหรี่ โอเคอย่างที่2ผ่านไป เรามาดูอย่างที่3นะครับ ของผมจะยังไม่เข้าไปที่ภายในรถนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไว้ว่าคันนี้เปิดไฟหรี่นะครับตัวด้านท้ายก็จะมีไฟหรี่ติดขึ้นมาด้วย ด้านท้ายที่แตกต่างกันคือโลโก้เท่านั้นนะครับที่ระบุว่าเป็นรุ่น V Turbo สำหรับ ตัว Almera Turbo รุ่น VL สิ่งที่แตกต่างก็คือสัญลักษณ์ VL เท่านั้นนะครับ คันนี้เปิดไฟ Daytime Running Light ให้ จะติดตอนที่เราสตาร์ทรถนะครับฉะนั้นคันนี้ ไฟหรี่ท้ายก็จะไม่ติดนะครับ ส่วนคัน นั้นเป็นรุ่น V เราเปิดไฟหรี่ไว้นะครับ ไฟหรี่ท้ายก็เลยติดเข้ามาขึ้นมาด้วย จุดที่3นะครับที่แตกต่างกันคือตัว โลโก้ แล้วเราไปต่อกันจุดที่4นะครับซึ่ง จะอยู่ภายในรถนะครับ ผมเปิดประตูมาอย่างแรกเลยครับที่จะเห็นคือตัวนี้ครับ วัสดุที่หุ้มอยู่บริเวณแผงประตูนะครับ สำหรับรุ่น V ก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะครับเป็นหนังเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นเรียบๆ เดี๋ยวเราไปดูรุ่น VL กันครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันคือตัวนี้ ตัวรุ่น VL จะเดินด้ายตะเข็บคู่มาให้ด้วยนะครับ จุดต่อมาคือ พวงมาลัย หุ้มหนังสำหรับรุ่น VL นะครับผม นี่นะครับ จะหุ้มหนังมาให้จากโรงงานเลยนะครับ พร้อม หุ้ม หัวเกียร์ให้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นวัสดุคืนหนังเช่นกันนะครับ รุ่น VL พวงมาลัยและหัวเกียร์หุ้มหนังนะครับ ส่วนรุ่น V นี่นะครับ ที่เราเห็นตอนนี้คือ เป็นยูริเทนนะครับ จะไม่ได้หุ้มหนังฉะนั้น เวลาเราจับก็อาจจะความนุ่มนวลหายไปนิดนึงนะครับรวมถึงหัวเกียร์ด้วยก็จะเป็น ยูริเทนนะครับจะไม่ใช่หนังเหมือนตัวรุ่นท็อป VL ประมาณนี้นะครับรุ่น V พวงมาลัยและหัวเกียร์เป็นยูริเทนนะครับ ต่อมานะครับคือ Airbag หรือถุงลมนิรภัยนั่นเองนะครับสำหรับรุ่น VL เราให้มาทั้งหมด 6 ใบเลยนะครับผมจะอยู่ที่ บริเวณ ตัว ฝั่งผู้ขับขี่และผู้ โดยสารด้านหน้านะครับ และที่มีมากกว่ารุ่น V คือ ด้าน ข้างของตัวเบาะนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ ถุงลมนิรภัยจะฝังอยู่ในบริเวณ ตัวเบาะนะครับและ ม่านถุงลมนิรภัยนะครับจะออกมาจากด้านข้างบริเวณเสากลางตัวรถนะครับ จะเป็นม่านถุงลม ออกมา ทั้งกระจกด้านหลังและกระจกด้านหน้าเลยนะครับ มีทั้งหมด2ฝั่ง รวมคันนี้มีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด6ใบนะครับผม ส่วนรุ่น V Airbag มีให้ ที่บริเวณฝั่ง ผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้านะครับผม ส่วนด้านข้าง ไม่มีนะครับผม และม่านถุงลมนิรภัยก็ ไม่มีนะครับ สำหรับรุ่น V ให้ Airbag มาทั้งหมด2ใบด้วยกันนะครับ และจุดสุดท้ายนะครับคือบริเวณนี้นะครับที่เห็นอยู่บริเวณกระจกมองข้างนะครับจะเป็นรูปสัญลักษณ์รูปรถ ของเรานะครับ และตรงนี้จะเป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับคือระบบ ช่วยเตือนมุมอับสายตาของตัวรถนะครับสำหรับ รุ่น VL ก็จะมีระบบนี้มาให้ถ้ามีรถอยู่ในมุมอับสัญญาณตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีส้มนะครับ แต่ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยว ทั้งๆที่ระบบมันตรวจจับว่ามีรถอยู่ในมุมอับก็จะมีเสียงเตือนให้ผู้ขับขี่ได้ทราบนะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับ ผู้ขับขี่นะครับซึ่ง รุ่น VL มีให้นะครับผม สำหรับรุ่น V ที่กระจกมองข้างก็ จะไม่มี สัญลักษณ์อะไรเลยนะครับ ก็คือไม่มีระบบนี้มาให้ รวมถึง ระบบช่วยเตือนขณะถอยด้วยนะครับผมซึ่งจะใช้ ตัวเรดาร์ตัวเดียวกันกับระบบช่วยเตือนมุมอับของตัวรถนะครับซึ่งเรดาร์จะฝังอยู่ในตัวรถนะครับซึ่งเราจะมองไม่เห็นจะอยู่บริเวณนี้นะครับด้านขวา และด้านซ้ายของตัวรถ ช่วยเตือนในกรณีที่เราเข้าเกียร์ถอยหลัง กำลังจะถอยรถออกมานะครับตัวเรดาร์นี้ก็จะทำงานด้วยนะครับช่วยเตือนว่าจะมีรถที่วิ่งเข้ามาในรัศมี 20 เมตรนะครับด้านซ้ายหรือด้านขวาถ้าระบบ เรดาร์จับได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวาตัว ไฟตัวนี้นะครับที่อยู่บริเวณกระจกมองข้างก็จะสว่างขึ้นมาให้ผู้ขับขี่ได้ทราบว่าตอนนี้ถ้าจะถอยรถมามีรถวิ่งมาทางด้านซ้ายหรือด้านขวาของผู้ขับขี่นั่นเองนะครับช่วยให้ผู้ขับขี่ ได้รับความปลอดภัยเพิ่มขึ้นอีกนะครับสำหรับระบบนี้ เอาละครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นความแตกต่างระหว่างรถ Almera รุ่น VL และ รุ่น V ที่ราคาห่างกันอยู่ที่ 40,000 บาท เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าแตกต่างกันทั้งหมดกี่จุดแรกคือ ไฟตัดหมอกนะครับรุ่น V ไม่มี กระจังหน้าโครเมียมนะครับซึ่งรุ่น VL ก็จะเป็นโครเมียมรมดำนะครับ โลโก้ด้านท้ายนะครับ แผงข้างแบบ ไม่ เย็บด้ายตะเข็บคู่นะครับซึ่งรุ่น VL ก็จะเป็นแบบเย็บด้ายตะเข็บคู่บริเวณนี้มาให้ พวงมาลัยเป็นยูริเทนนะครับรวมถึงหัวเกียร์ด้วยเป็นยูริเทนซึ่งรุ่นท็อป VL ก็จะให้เป็นแบบหุ้มหนังมาให้นะครับ แอร์แบ็ก บริเวณผู้ ขับขี่และ ผู้โดยสาร รวมถึงม่านถุงลม ที่จะออกมาบริเวณเสากลางด้านซ้าย และด้านขวาสำหรับรุ่น VL ไม่มีให้นะครับจะมี Airbag ให้เฉพาะ คู่หน้าเท่านั้น และอย่างสุดท้ายคือ ที่อยู่บริเวณกระจกมองข้างนะครับรุ่น V ไม่มีให้จะมีเฉพาะในรุ่น VL คือ ระบบเตือนจุดอับสายตา ของตัวรถ และระบบช่วยเตือนขณะถอย ซึ่งจะมีอยู่ในเฉพาะรุ่น VL เท่านั้น เอาละครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจโปรโมชั่นของรถนิสสัน Almera สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 086-555-2346 ผมเซลล์ต้อมนิสสันบางจากนะครับผม สำหรับคลิปนี้คงต้องขอจบเพียงเท่านี้สำหรับคลิปหน้าผมจะพาไปดูรถรุ่นไหนหรือจะพาไปเปรียบเทียบรถนิสสันรุ่นไหนอีกก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ